สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์ครั้งนะครับ เย่ก็อย่างที่บอกนะว่าวันนี้จะเปลี่ยนมาใช้แท็บเล็ตแทนนะก็ไม่แน่ใจว่าเสียงเป็นยังไงนะแต่ว่าตอนที่ลองในอีกเกมหนึ่งอะ Marvel Snap ก็ถือว่าโอเคนะฮะก็ วันนี้ delay เพราะว่าวันพฤหัสศุกร์ไม่ว่างเลยนะฮะมา delay มาลงให้วันเสาร์แทนนะครับอาทิตย์หน้าก็น่าจะกลับมาสล็อตวันพฤหัสเหมือนเดิมได้นะครับก็ มาลองเล่น deck ตามปกอันจริงๆอ่ะอยากจะเล่น deck อื่นแต่ว่า โอ้โห meta ตอนนี้มันดุจัดนะ meta ปิกาชูตอนนี้มันดุดุเหลือเกินนะฮะก็เลยหนีมาเล่นเป็นอลาคาแซมแทนนะครับหรือ ชื่ออะไรมันชื่ออะไรญี่ปุ่นจะไม่ได้แหละคุณพ่อเล่นแต่อลาคาแซมนะครับก็ จะไม่เหมือนคนอื่นหรืออาจจะเหมือนคนอื่นหรืออาจจะไม่เหมือนคนอื่นตรงที่คุณพ่อเล่นคู่กับ ไอ เนี่ยเนียสแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่ามัน3 evolution คุณพ่อมันจะลงเนียสนะฮะแล้วก็ ไอเนี่ยชื่ออะไรภาษาญี่ปุ่นจำชื่อไม่ได้ละ เป็น2ตัวเล่นเพราะอะไรเพราะว่ามันใช้แค่1จี้คุณสามารถลงไอ้2ตัวเนี้ยเพื่อที่จะใช้1จี้แล้วก็ลงเป็นอลาคาแซมหรือ อับราไว้ข้างหลังเพื่อที่จะฟาร์ม Energy ให้มัน3จี้ได้ก็ เป็นหนึ่ง deck ที่ได้ลองแล้วคุณพ่อคิดว่าโอเคนะมันดีตรงที่มันไม่ต้องเป็น EX แล้ว มันตี EX ตายได้แต่ว่าข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคุณพ่ออยากจะใส่ ตัวอย่างคันสกิเพิ่มไอ มันชื่ออะไรคันสกิชื่อภาษาอังกฤษมันชื่อคันสกิหรือเปล่าญี่ปุ่น จิโนเวียสอะอยากใส่จิโนเวียสเพิ่มขึ้นนะฮะก็ นั่นแหละมา วันนี้หน้าจอน่าจะกว้างขึ้นนะแล้วก็ปรับมาอยู่ตรงกลางนะฮะ เดี๋ยวเริ่มก่อน มีเนียสโอเคโอ้มีร่างอีโวแล้วด้วย โอเคได้ฟาร์มมือโอเคอยู่นะ ไป เจอกับเกงก้าเหรอแต่ว่า มีซูแบทมาชนะทางเราด้วย ฟาร์มก่อนเลยละกัน โอเค ก็มีตัวยื้อ2ตัวเพราะว่า อลาคาแซมมันไม่โดนมันโดนแค่หนึ่ง point เพราะฉะนั้นก็สบายๆนะฮะโอ้โอเคอ้อฟูดิน นึกตั้งนานล่างมันชื่ออะไร เอ๊ มือดีเลยนะดีมากเลย ฟาร์มเนียสฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วก็ปิดด้วยฟูดินหรืออลาคาแซมนะฮะ ต้องรีบเอาซูแบทออกไปก่อนเพราะว่ามันชนะธาตุฟูดินเนาะ ฟูดินมันใส่3จี้มันบอกว่ามันจะตีบวก30ต่อ Active Monster คู่แข่งต่อจี้1ใบนะถ้าเกิดว่า1จี้อยู่ในตัวก็จะตีเท่าไหร่90อะโคตรแรงนะ อีโวก่อนอีโวได้อีโวก่อน เน็ตตก จริงๆนะน่าใช้ red card นะ แต่ว่ามือเขาไม่ได้จั่วไอ้นี่มา เนี่ยคุณพ่ออยากจะเอาซาบรีน่าออกจากใบหนึ่งแล้วใส่เป็นจีโนเวียสนะ ว่าเล่นบางทีมันน่าใส่ไง มาละโกแบท ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวเรา มันใช้แค่บิกมันใช้แค่นี้เดียว เนียนยื้อได้อีก turn หนึ่ง ฟูดินเราไม่น่าทัน ฉะนั้นเราอาจจะต้อง ใช้ตัวซ้ายไปก่อน ขอใช้จิโนเวียสซะก่อน จัวเป็น โอเค ตัวเป็น potion ก็ยื้อได้อีกนิดนึง ที่เหลือก็ขอให้แค่โอ้เกงก้าใช้แค่จี้เดียวเหรอ คุณพ่อไม่มี อ๋อ นี่มันเกงก้าธรรมดาไม่ใช่ EX โอเค ไอ้นี่ EVO มา โอเค EVO มาเป็นนี่เหมือนเดิม ใช้ support card ไม่ได้ ไม่เป็นไร ยื้อได้สัก1 turn 2 turn 2 turn ได้ น่าจะได้3 turn เพราะว่ามี potion อยู่ อยู่ที่ว่าเราต่อยแรงขนาดไหนด้วย โอโอริโอคู่เลยจ้ะ ดวงดีเหลือเกิน ได้โอริโอ2เม็ด โอเคโบ อ่ะ ตัวเดียวกัน ฟาร์มแสดงว่า ยังไม่มา ใช้ potion มันจะยื้อได้อีก turn หนึ่งเนาะ ได้ X Speed มาที่ไม่ได้ทำที่ไม่ได้ช่วย ต่อยแรงๆดิ ต่อยแรงๆทีดิ โอ้ 30 อัก โอเค ยื้อได้อีก turn หนึ่งพอดี ฟูดินเราจะกลับมาพอดี ฟูดินเราจะกลับมาได้พอดี ถ้าเขาฟาร์ม ตัวซ้ายไม่ทัน โอเค โอเค ฟูอ๋อใช้ support card ไม่ได้ลืม โอเค อีกหมัดนึง 60ปัก กิงก้าตาย ต้องให้เขาอีโวไม่ได้ ถ้าเขาอีโวไม่ได้แล้วก็มีสิทธิ์ชนะ อีโวได้แหละ ใช่ไหม อ่ะโอเคใช้ potion potion ก็ไม่ช่วยปะฟูดินตีก็เกินแล้ว โอเค โอเค ฟูดินเรามาทัน มี X Speed แล้ว เหลือแค่ให้ อับบ้าร่างไอตัวหนึ่งอีโวได้ก็ น่าจะโอเค กิงก้าตาย โอเค โอเค ฟาร์มเลย มี X Speed มีก็เหลือแค่ฟาร์มข้างขวาให้ทัน ไม่มีของไม่เป็นไร 90 เป็นตรงข้ามก็ กิงก้า EX เหรอ 92 หมัด เนี่ยอย่างเงี้ยอยากเวลาอย่างเงี้ยอยากได้จิโนเวียสอีกใบเนาะแบบซาบีน่าเป็นจิโนเวียสเนี่ยตีนี่ตายเลยเนี่ยหมัดเดียวได้ อย่างนี้เดี๋ยวจบตานี้จะไปใส่จิโนเวียสเพิ่มอีกใบหนึ่งเนาะ ไม่งั้นมันต่อยไม่ตาย ต่อยวันพันไม่ได้นะ เขาเสียตรงนี้อ่ะเก่งกายไม่มา กาชามาโอริโอเอาโอริโอไปกินไป กินโอริโอไป โอเค1เม็ด โอเคหมัดหนึ่ง ตัวขวามันตีเท่าไหร่เนี่ยมันตี50 60โอเค โอเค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 สวยสวยสวย สวย กองเหลือ4เด็ดขาดเลย รวบ กองเราเหลือแค่ใบเดียว เอามาให้หมดแล้วกัน ยอดนักชก จริงๆถ้าใส่เจโนเวียสเพิ่มอีกใบหนึ่งจะดีเนาะ แล้วก็เดี๋ยวสลับเอาฟูดินอีกตัวหนึ่งขึ้นแทน แล้วก็ กลัวเกงก้า กลัวเกงก้ามา อาจจะต้อง โอเคโดนหนึ่งหมัดนั้นสลับตัวเลย turn หน้านะ กลัวเกงก้าไม่ใช่อะไรนะ ก็เอาไอ้นี่ลงเอาไอ้นั่นขึ้น พอเลือดเต็ม เลือดเต็มอ่ะมันยังอุ่นใจกว่า ถ้าสลับเขาก็ต้องเอา ค่าเท่ากันเนาะ เผื่อเขากดผิดเอาผีมาให้แต่ก็ไม่น่า ตุ้ม แล้วก็ตอนต่อไปเราก็ใช้ซาบีนาได้อีกครั้งหนึ่งถ้าไม่ตาย นะ เด็กเขาเหลือโอ้กิงก้ามาแน่ กิงก้ามาแน่แม่จ๋า กิงก้าทำอะไรได้กิงก้าอีกผมลืม skill ไปแล้ว100โอเค100อ๋อโอเคห้ามใช้ support card เนาะ ก็ใช้ซาบีนาไม่ได้แต่ว่า มันจะตีอยู่ที่6 6 1 6 6 2 12หรอ ฮะเขาไม่ใช่ skill ไม่ใช่ skill กิงก้าอ๋อ skill มันต่อเนื่องปะ ใช่ skill ต่อเนื่อง3 9โอ้ยไม่พอ ขาดไปนิดเดียว ไม่พอ ขาดไป2โอ้ยเศร้าอย่างนี้น่าจะใช้ซาบีนาตั้งแต่แรกเนาะ แพ้ละ โอเคตอนนี้คิดว่ามันช้าไป turn หนึ่งเพราะ ไอ้นี่จริงๆเอาซาบีน่าออกใบหนึ่งคุ้มกว่า แบบอย่างที่บอกนะบางทีมันจิโนเวียมันคุ้มกว่าที่จะเล่นซาบีน่า โอ้ยแย่เกือบละนิดเดียวตาเมื่อกี้นิดเดียวเลย เราช้าไป5ช้าไป10แต้มจากไอ้ ตัวเมื่อกี้เห็นเลย ขอใส่จิโนเวียสเพิ่ม เห็นผลจริงจิโนเวียส2ใบกับ1ใบ เพราะ deck นี้มันมีเนียสมันค่อนข้างจั่วได้เยอะ ไม่ใช่ปัญหาเรื่องจินเรื่องเนียสเรื่องจั่ว ปัญหาคือมือเนาะ โอ้ Pokemon ตาหนึ่งยาวแล้วเนี่ย โอเค ตาเมื่อกี้นิดเดียวแบบนิดเดียวจริงๆเนาะ ช้าไป turn เดียวเองอะถ้าชนะเร็วกว่านั้น turn หนึ่งก็ตายแล้วกิงก้า โอเคได้เริ่มหลัง ได้ตีก่อน โอ้มือของครบแต่ว่า ไม่อยากได้นี่ขึ้นมือเลย ไม่อยากได้แอบบ้าขึ้นมือแรกเลย เจอกับฟิเซอร์ฟาร์มพอกันเราได้ตีก่อน อย่างไรไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ถ้าเขายืนฟิเซอร์ไว้ อาติกูโน่เขายืนอาติกูโน่ไว้แล้วโอโอริโอกินโอริโอไป เขาชนะได้เลยเนี่ยถ้าเขา ติด 3G ได้อะ โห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 เกือบ ระเบิด เปลี่ยนไปก่อนเลย เทิร์นต่อไปเขาจะได้ตีก่อน แต่ถ้าเราตีสวนเราก็ชนะเลย เพราะถ้าเขาติด 3G อยู่ที่ว่าเขาจะใช้ตัวไหนนะ ให้ตัวหน้า เพราะตัวหน้าตีก่อน โอเคของฟาร์มเรามาละ มันน่าลุ้นอะ ตีแค่60ป่ะแต่เทิร์นหน้าเราสวนมันตายเลยอะ แล้วค่อยถอยออก อ่ะคู่แข่งหาย คู่แข่งหายหรือผมหายเอามาละ โอเคเล่นเป็น อาติอูโน่คู่กับแน่นอนนะฮะ ไคริวเนาะ เด็กฟาร์ม อ่ะมัน skill อะไรเนี่ยตัวนี้ เฮด อ๋อชาโอเคไม่เป็นไรยังไงก็อีโวอยู่แล้ว เรื่องชาไม่ใช่ปัญหา โอเคตอนนี้เราตั้งบอร์ดได้ก่อนจริงๆต้องบอกว่าเขาตั้งบอร์ดได้ก่อนแต่เราได้ตีแรงก่อนเพราะฉะนั้นบึ้มแน่นอนหมัดเดียวแตก หมัดเดียวแตกเรียบร้อย เขาไม่ใช่ red card ใส่เราแน่เพราะมือเราน้อย ไป แรงแรง150ตุ้มตุ้ม คลืบเรียบร้อย มันน่ากลัวตรงที่คู่แข่งใส่จี้หนึ่งบวก30ใส่อีกจี้หนึ่งบวกอีก30ตรงเนี้ยถ้าแบบเขาไม่ได้ใส่จี้แล้วบวกพลังตีนี่แบบมันก็ไม่น่ากลัวขนาดนั้นป่ะ เนี่ยเขาติดจี้ให้ไอ้มังกรไม่ได้เลยนะติดให้มังกรนี่โดน90เลยนะ คือเราใช้ซาบีน่านะครับ โอเค90อีโวไหม อีโว อ้าวเรียบร้อยมังกรแตก โอเคอลาคาแซมมา นี่ก็โดนไป90นะโคตรแรง แตกละฝั่งตรงข้ามทำอะไรไม่ได้ละฝั่งตรงข้าม เราตั้งบอร์ดได้เรียบร้อยละฝั่งตรงข้ามเสร็จเรา แล้วข้อดีอย่างที่บอกไอ้พวกนี้มันใช้แค่จี้เดียวไงมันเลยคุณพ่อเลยเอามาชอบเล่นกับอย่างเงี้ย มันใช้จี้น้อยมันเลย เล่นง่าย ฟิสเซอร์ ซับลีน่ามา โอเคไม่เป็นไร มีเวลาฟาร์ม เราก็แค่รอ X Speed เนาะ จีโนเวียตไปก่อน เผื่อแรงจะได้ขู่เขาได้ turn หน้าก็จะโดนฟูดิน โอเคหนึ่งหมัด สองหมัด ทูพัน พลังแม่ลูกปักปัก turn หน้าก็โดนฟูดินเรียบร้อยยังไงก็ชนะนะฮะ ต่อให้เขาใช้ซาบีน่าให้เขาจะลงอะไรมาแล้วเปลี่ยนตัวก็ตาม ก็โดนซาบีน่าอยู่ดี ก็โดนซาบีน่ารากคอมาอยู่แต่ว่า เขาเอา อ๋อเขาหนีไม่เป็นไรซาบีน่าลากได้นะ ก็จะใส่1จี้ก็จะเป็น90ก็โดนอยู่ดี ก็ยังโดน90ก็ยังโดน เพราะว่าเขาใช้โอเคไม่โดนแล้ว โอเคอย่างนี้คงไม่โดนแล้วสินะ เอ้าไม่หนี โอเค ผมละชอบคนจริง โอเคไม่หนีด้วย ไม่หนีก็โดนไป ไม่หนีก็กัดฟันแน่นๆนะครับ มันจะเป็น6 6 6 2 12มันต่อให้เสีย3G แล้วไง เพราะยังไงก็ชนะแล้วปะ แพม ตามนั้นนะฮะ โอเคตั้งบอร์ดได้มีใช้ไปกว่าครึ่งเด็กฟูดิน หรืออาราคาแซมนะครับ ก็อย่างก็จริงๆมันก็ต้องบอกเกม Pokemon ทั้งหมดเนาะ ตั้งบอร์ดได้ก็ไม่ใช่ไปกับครึ่งอยู่แล้วมันไม่ชอบอะไร deck เนี้ยมันไม่ชอบปิกาชูนะเพราะมันเร็ว มันเร็วกว่านะ อื่นๆเขาพอได้หมดนะมันไม่ชอบแค่ปิกาชูอย่างเดียว โอเคอีกสักตาละกันโอ้บ่ายพอดี quest รีนะ วันนี้ quest รีวันนี้วันอังคารวันศุกร์เนาะน่าจะ มีอีเวนต์ใหม่นะครับอีเวนต์ไฟเนาะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆดูอีเวนต์ไฟด้วยละกันมีไหม มันอยู่ใน Wonder Peak เนาะ มีจดหมายอะไรเข้า มีไหมอ้าวไม่มี อ้าวไม่มีแฮะ แต่มีจดหมาย อ่ะจดหมายก็หายไปแล้วด้วย News ไม่มีอะไรเลย หลอกเรา ใจไร โอเคมาอีกสักตาหนึ่งแล้วกันเนาะกำลังดี ก็ทำ quest ไปเรื่อยๆนะ quest เนี่ยยังไม่ครบสักที เวลาเล่นไม่ค่อยจะมีนะฮะก็ อีก เท่าไหร่อ่ะ20ตาชนะ20ตา แค่เห็นชนะ20ตาแค่ขี้เกียจเล่นแล้วปะ <laughs> แล้วติดเกมอื่นแล้วต้องมีเกมอื่นมานั่งฟาร์มอีกไงก็นั่นแหละนะฮะ มา ขอฟูดินอีกตาดี มาอู้จะเจอมิว อ่ะได้เริ่มหลังอีกแล้วนะครับเราก็จะได้ปูบอร์ดตึงๆหรือเปล่า เนี่ยทั้งจะเป็นนี่ขึ้นหรือเนียสขึ้นก็เล่นได้หมดเนาะ นั่นว่าแล้วนะฮะ หมิวถูวันนี้แปลกนะวันนี้ไม่เจอปิกาชูนะ วันนู้นที่เล่นนี่ปิกาชูทั้งวันนะ คือโอ้โห ลอง deck อะไรไม่ได้เลยนะเพราะเจอแต่ปิกาชูเพราะจะลอง deck อะไรจะลอง deck น้ำนะ เจอแต่ปิกาจูนะฮะ deck น้ำผมไม่ได้เกิดอันนี้ไม่รู้เสียงมันก้องไหมตอนแรกมันไม่ก้องนะ โอ้ โอ้กอด เขาฟาร์มได้อะ เกินไป อันนี้เกินไป โอ้โห โอ้โห ว้าว ว้าวจริง ว้าวซ่ามาก แต่เราสามารถไล่หวดเขาได้เนาะ มิวทูถ้าเขาฟาร์มจี้ขึ้นไปเขาจะโดนอาราคาแซมเราตี ก็ตอนนี้ได้ลุ้นเนาะไม่ได้เปรียบเท่าไหร่ สองมัด หนึ่งมัด ปัก มิวทูตาหน้ายังทำอะไรไม่ได้เนาะ อีโวด้วยเหรอ เกินมือ มือโคตรฟูฟูฟัว เลดคาร์ด น่าจะใช้จิโนวานี่ไม่ใช่จิโนเวียสสิคุณพ่อพูดผิดนี่ มันชื่อจิโอวานี่นี่ทำไมเรียกว่าจิโนเวียส <laughs> จิโนเวียสมันอยู่อีกการ์ดหนึ่ง <laughs> โอ้โห เกินไปปะเนี่ย มือพี่ฮัลโหล มือก็ดีเกิน บางทีมือพี่ก็ดีเกิน อ่ะ ฟาร์มแล้ว อือฮึตาหน้าเขาได้ตี โอเค เราก็ฟาร์มได้เหมือนกัน นอกจากจะโดน red card อีกใบ ลืมใส่จิโอวานี่ลืมใช้จิโอวานี่ สองหมัดขยับไม่เออนั่นแหละ ปักปัก ปักปัก โอเค เขาจะตีเรามา50เราจะเหลือ turn หนึ่งใส่จี้ โอเค น่าจะทัน น่าจะทัน เราใช้ซาบีน่า ตบก็ไม่น่าทัน โอ้ โอเค ยังทันอยู่เนาะ ยังทันอยู่ เพราะเขาจะได้แค่ 3G turn นี้ ต้อง turn หน้าถึงได้ 4G อ๋อโอเคเขา 2G พอได้ เขาเหลือที่ไว้ให้มิวข้างหลัง อือฮึ โอเค เรามีเวลายื้ออีก ผมก็มีอาร์ตหรูนะฮะ ถ้าโดนสองหมัด มิวทูก็หลับได้ โอ้ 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 เจ็บปวด เจ็บปวด ไม่โดนสักหมัด สองหมัดหลับไม่มาเลยสักหมัด เออ ยังไงมิวทูตัวเนี้ย ถ้าเขาไม่หลบยังไงก็ตาย ยังไงก็โดนหนัก อ๋อ แต่ turn หน้าเขาจะใส่จี้ให้เป็น150ได้ ถ้าอย่างนั้นเรายังไม่เอาอลาคาแซมขึ้น turn หน้าเนาะ เราเอาไอ้นี่มาต่อยเขาเฉยๆพอ อลาคาแซมจะเป็นตัวสุดท้ายที่ขึ้น ไม่งั้นเราจะโดนในตัวข้างหลังสวนตาย ต้องเอาไอ้นี่ขึ้น เพราะว่าถ้าเอาไอ้นี่ขึ้น turn หน้าตายแน่ โดนสวน ไอ้นี่มันยังได้ลุ้นหนึ่งหมัด โดนหมัดก็หลับได้ มิวทูโดนสองหมัดก็หลับได้ อะไรเนี่ย โคตรเศร้าเหมือนโดนข้ามคงหาอยู่ ผมนี่ขำไม่ออก ผมนี่ขำไม่ออกแล้วครับ ไม่ออกคือแบบเมื่อกี้ออกข้างครั้งละหมัดก็ได้แล้วนะ ไม่ออกเลยแพ้แล้วสู้ไม่ได้แล้วนะครับก็ ถึงอย่างที่บอกว่ามันโอเคนะแต่ว่ามันก็ยังสู้ meta ไม่ไหวอยู่ดีนะ meta มันก็ยังเก่งกว่าอยู่ดีตามนั้นนะว่างั้น meta ยังไงครับก็เหนือกว่าเรานะฮะ ทำอะไรไม่ได้ ต่อให้เขาเอามิวทูตัวข้างหลังมาขึ้นหน้าเธอทำไมเขาก็เอามิวทู จิ้ม 2G แล้วก็บึ้มอยู่ดีแล้วโดน150กันยังไงก่อน ยังไงก็ไม่รอดยังไงก็ตายอยู่ดีเนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะกับอลาคาแซมนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง deck ที่คุณพ่อว่ามันก็เล่นสนุกนะแต่ว่า ข้อเสียเนาะข้อเสียของมันก็คือ มันช้ามาก ก็ เราเอาเนียสกับเอาไอ้ นี่มาใส่เพิ่มเพราะมันใช้แค่ 1G มันสามารถวิ่งเร็วได้มันก็ โอเคนั่นเองนะฮะ ก็ ประมาณนี้ละกันเนาะกับ Pokemon Pocket วันนี้เนาะอาจจะมาช้ามา late หน่อยนะครับ deck ก็ เก่าๆนิดนึงแต่ว่าผมว่ามันก็โอเคนะแล้วนี่อะไรเนี่ยโอเคอ่ะอย่าตอกย้ำ เกมมันตอกย้ำเรา2ครั้งเลยเหรอ โอเคก็ ประมาณนี้นะครับกับ Pokemon Pocket ไว้เจอกันใหม่นะครับวันนี้สวัสดีครับ